ดูทรงแล้วไม่ค่อยดีนะเพื่อนไหลไม่หยุดเลยครับผม คูณ8ครับแล้ววายออกสวยไปก่อนนะครับ200ครับ ตกต่อมาแล้วยังไง คอมโบมีคู่128ครับ เอาอยู่ว่ะ ก็พอใช้ได้นะ แต่ผมว่าพอใจแล้วประมาณนี้ไม่อยากไปต่อครับเดี๋ยวที่มีอยู่จะหมดเอาฮะ อย่าไปโลภมันครับเกมพวกนี้ย้ำไว้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
อย่างนะครับมิตรรักทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมโออิชินะครับผมดีไรครับมาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรสำหรับเกมนี้นะครับขออนุญาตเดินกันที่40แล้วกันครับมา ไปกันเลยฮะ โออิชิแปลว่าอร่อยครับอร่อยไม่อร่อยต้องดูเอาเองครับ แล้วแบบนี้ยังไง โอ้โห โออิชิ โออิชิเพื่อน ไม่เอาอะไรเลยเนี่ยว่าวอย่างเดียวเลยครับเพื่อน โอ้โหนานๆทีจะมีคอมโบครับเห็นแล้วชื่นใจครับ วง ที่ห้อยนะถ้าที่ห้อยตกมาจะเป็นตัวคูณให้เรานะแล้วแบบนี้มาคูณที่ไม่ดีคูณ32อ่ะแล้วดอกนี้ยังไง ซัดไปก่อน ซัดไปก่อนซุปเปอร์ครับ2736เอาอยู่นี่มันแปลว่าเอาอยู่อ่ะ ยังไงดีสิ โอ้แพงเกิน ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ไหวอยู่ อันนี้ไหวอยู่ฮะมา ลองแบบหมดปอกแล้วดูดิว่ามันจะเป็นอย่างไรครับดูไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมฮะ จัดไปครับ10 ที แล้วแบบนี้ยังไงมีต่อเลยเหรอ6 ทีสุดท้ายครับ เพิ่งมีวี่แววดีๆขึ้นมาตั้งหนึ่งครั้งนี่แหละ ก่อนโตไปครับที่832จะมาก็มาเลยไปเพื่อน เห็นจ่อหลายรอบแล้วนะ scatter เนี่ย ได้เหลือ3 ทีครับท่านผู้ชม เอามาขึ้นที่มาที่832เองอ่ะ ยังมาอยู่ยังมาอยู่ โอเคหรือเปล่าวะ ไม่มาครับนาทีสุดท้ายดูทรงแล้วน่าจะเจ็บฮะ เฮ้ยได้อยู่วะ ได้อยู่วะเกี๊ยวซ่าครับหนีค่าทำไมครับ7680แล้วคูณขึ้นมา256ครับโอ้โห แบบนี้หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชม แบบนี้หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชมฮะซูเปอร์ไปที่9216ครับ และหนึ่งทีสุดท้ายครับไม่ผิดหวังที่ใส่สุดครับ เอาเรื่องเอาเรื่องฮะ รวมไปก่อนครับ พอเลยพอเลยไหลนอกเบาๆพอฮะแบบนี้ โอ้ย ไปกันอีกสักนิดนึงครับ โอ้โห ไหลกันยาวๆไปก่อน ดูทรงแล้วไม่ค่อยดีนะเพื่อนไหลไม่หยุดเลยครับผม คูณ8ครับแล้ววายออกสวยไปก่อนนะครับ200ครับ ตกต่อมาแล้วยังไง คอมโบมีทุก128ครับ เอาอยู่ว่ะ ก็พอใช้ได้นะ แต่ผมว่าพอใจนะประมาณนี้ไม่อยากไปต่อครับเดี๋ยวที่มีอยู่จะหมดเอาฮะ อย่าไปโลภมันครับเกมพวกนี้ย้ำไว้เลยนะครับ ซูเปอร์ไปที่2875ครับตอนนี้รวมไปที่12247ครับ ก็ประมาณนี้ดีกว่าครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียหมีด้วยนะครับอยากตังก็ตามมาครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม